สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Soraya Aussie Station นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกพริกนะคะ ก็คือพริกที่เราเก็บแห้งไว้นะคะ อันนี้ก็คือ ไทยชิลีหรือว่าพริกของประเทศไทยเรามีอยู่ 5-6 สายพันธุ์ตรงนี้นะคะ ก็คือแดงจินดาพริกกะเหรี่ยง แล้วก็ชี้ฟ้า แล้วก็พริกขี้หนู มีอยู่ 5 ชนิดเนี่ยค่ะ พอเราได้มาอย่างนี้นะคะ ถ้าเราไม่ใช้เราก็รีดถุงซิปไว้เพื่อไม่ให้มอดเข้าไป พวกมอดพวกแมลงเข้าไป เราก็รูดซิปไว้แล้วก็เตรียม ก็คือเทคนิคง่ายๆ ถ้าเราไม่เอาไปแช่น้ำ เราก็โขลก โขลกให้เมล็ดเขาแตก เราจะได้ไม่แสบมือก็คือทำให้เขาแตก บางคนก็เอาไปแช่น้ำนะคะ แช่น้ำให้เม็ดเขาพอง ตัวนี้เปื่อย แต่อันนี้ก็คือฉบับกระทัดรัด เราโขลกเม็ดมันจะแตกนิดๆ มันจะได้เกิดง่าย ก็เหมือนกระเทาะเปลือกของมันนะคะ พอเราได้เสร็จ เอาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอามาเนี่ยค่ะ เมล็ดเขาก็จะออกมาอย่างนี้ ที่เป็นกาบก็ปล่อยเข้าไป ใส่รวมกันไว้อย่างนี้เลย เนี่ยค่ะ มันก็จะมีเป็นเมล็ดอย่างนี้ เราก็เตรียมพื้นที่ ก็คือพื้นที่อย่างนี้นะคะ เราก็โรยไป โรยตามพื้นที่ที่เราจะปลูก โรยเมล็ดไปเลย ให้ใส่ถุงมือนะคะ ถ้าไม่ใส่แสบแน่นอน ระวังจะเข้าตา เข้าหู เข้าตา นี่ค่ะ กล้องแพลนมาตามเลยนะคะ ก็คือเราจะเพาะเมล็ดกล้าของเขานะคะ เราจะใส่กระถางก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ เรามีแปรงอย่างนี้ <coughs> นี่ค่ะ พอเรารดน้ำประมาณ 2 หรือ 3 อาทิตย์ เขาก็จะงอกขึ้นมาอย่างนี้นะคะ งอกขึ้นมา เนี่ยค่ะ ก็คือ งอก 100% เลย อันนี้ก็คือตัวอย่าง อันนี้คือพริกกะเหรี่ยงนะคะ ใบเขาจะเป็นมนๆรีๆอย่างนี้นะคะ อันนี้คือพริกกะเหรี่ยง แต่ถ้าพวกแดงจินดาชี้ฟ้าเขาจะเป็นเขียวๆเรียวๆ แต่อันนี้ก็จะเป็นเรียวเรียวแต่กลมๆ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือสมมติเรา ต้นกล้าออกมาอย่างนี้แล้วเราจะเอาลงกระถางหรือว่า เราจะเอาใส่ ถุงดำ เราก็ หาเครื่องมือเล็กๆนะคะหาช้อนหรือหาพลั่ว งัดขึ้นมาใส่ถุงเลย ใส่ถุงดำเอาเข้าไว้ในที่ร่ม ประมาณ 2 หรือ 3 อาทิตย์เราก็เอาลง หลุมขุดหลุมรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยหมักค่ะ เนี่ย เขาจะขึ้นมาเป็นต้นพริกอย่างนี้ <coughs> อันนี้ก็คือกะเหรี่ยงนะคะ กะเหรี่ยงก็คือผ่านหน้าหนาวเรียบร้อยก็คือไม่ตาย แตกใบขึ้นมา ตัวนี้จะเป็น ขี้หนูนะคะ ขี้หนู พริกขี้หนูนี่ค่ะ กำลังออกดอก อีกไม่นานก็จะได้กินเมล็ด มาดูสีฟ้านะคะ สีฟ้าเขาจะเป็นใบ เขียวๆเรียวๆอย่างนี้นะคะสีฟ้า เนี่ยค่ะ นี่คือสีฟ้า อันนี้คือกะเหรี่ยง เนี่ยค่ะ เทคนิคง่ายๆนะคะใครๆก็ปลูกได้งอก 100% เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็คือชี้ฟ้า ลงดินมีน้ำรดสปริงเกอร์ เขาก็จะเกิดขึ้นมา นี่คือเทคนิคง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ